หูฟังบลูทูธแบบครอบหูจาก EDIFIER มีระบบตัดเสียงรบกวน มี game mode เสียงเบสตึบมาก ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งฟังเพลงได้ยาวนานมากถึง 68 ชั่วโมงเลย จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ unbox กันเลย Unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับ หูฟังแบบครอบหูจาก EDIFIER รุ่น WH700NB สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C คู่มือวิธีการใช้งาน ด้านบนตรงนี้เป็นหนัง ด้านล่างตรงนี้เป็นหนังมีฟองน้ำนุ่มอย่างดี ใส่แล้วสบายหัว อันนี้เป็นทางด้านขวา อันนี้เป็นทางด้านซ้าย ปุ่มควบคุมจะอยู่ทางด้านขวา อันนี้เป็นทางด้านใน ที่ครอบหูบริเวณตรงนี้จะเป็นหนังนุ่มอย่างดีนะครับ ใส่สบายไม่เจ็บหู ขาของหูฟังสามารถปรับหมุนได้ ยืดออกได้ ใช้ได้กับทุกขนาดศีรษะเลย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน กดที่ปุ่ม power ค้างเอาไว้ จะมีไฟติดกระพริบขึ้นมาแบบนี้ ไปที่โทรศัพท์มือถือของเรา เปิดบลูทูธขึ้นมา แตะเชื่อมต่อหูฟังที่มีชื่อว่า Edifier WH700NB แตะเชื่อมต่อ เมื่อสักครู่นี้ผมลองฟังเสียงเบสแล้วนะครับ เสียงดีมากเลย อยากให้ทุกคนลองฟังเสียงด้วย เดี๋ยวผมจะเอาไมโครโฟนไปจ่อไว้ที่หูฟังนะครับ เสียงเบสชัดเลยนะครับ วิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็ใส่ไว้ที่หัวของเรา แล้วก็ครอบหูเอาไว้ แล้วก็ปรับที่ครอบหูลงมาได้นะครับ ครอบหูได้สนิทเลยนะ ที่ครอบหูตัวนี้จะเป็น Memory Foam แนบหูได้สนิท ลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการควบคุมคลิปวิดีโอกันหน่อยนะครับ ตอนนี้คลิปวิดีโอกำลังเล่นอยู่ ถ้าต้องการให้ไปเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ให้กดปุ่มบวกค้างเอาไว้ ก็จะไปเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิม ให้กดปุ่มลบค้างเอาไว้ คลิปวิดีโอเดิมก็จะกลับมาเล่น ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวให้กดปุ่มตรงกลาง คลิปวิดีโอก็จะหยุดเล่น กดอีกครั้งหนึ่งคลิปวิดีโอก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ถ้าต้องการเพิ่มเสียงในคลิปวิดีโอ ให้กดไปที่ปุ่มบวก ให้กดไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการลดเสียง ให้ไปกดที่รูปลบ กดลงไปเรื่อยๆได้เลย และถ้าต้องการเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน ANC ให้กดที่รูปบลูทูธหนึ่งครั้ง จะมีเสียงแจ้งในหูฟัง ว่าได้ทำการเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแล้ว ถ้าต้องการเปิดโหมดเกม ให้กดเร็วๆที่รูปบลูทูธ2ครั้ง ตรงนี้คือรูเสียบชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานมากถึง 68 ชั่วโมงเลย ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานเราก็คล้องคอแบบนี้ก็ได้นะครับ หูฟังก็จะอยู่บนคอเท่ๆแบบนี้เลย หรือถ้าต้องการเก็บก็พับง่ายๆแบบนี้ เก็บใส่กระเป๋าพกพาไปได้เลย ถ้ากำลังมองหาหูฟังแบบครอบหู แนะนำหูฟังของ EDIFIER รุ่นนี้เลย เสียงเบสแน่น เสียงแจ็คชัดเจน ใส่สบายหู แบตเตอรี่อึดฟังเพลงได้ยาวนานเลย กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ